โอ้นี่เขาพามาถึงที่ห้องเขาเลยนะที่ออฟฟิศเขา ดูแบบเป็นอเมริกันมากอะ อุ้มว่าคนญี่ปุ่นนะจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยมีความชอบความเป็นอเมริกันสไตล์อยู่นะเพราะว่า ดูจากคุณลุงคลาร์กนี่นะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตของแกหรืออะไรอุ้มว่าแก born to be ที่จะเป็นคาวบอยมากๆเลยแล้วก็เนี่ยที่เห็นทุกๆอย่างเนี่ยอยู่รอบตัวแกไม่ว่าจะเป็นอู่รถเป็นเพลงที่แกฟังหรืออะไรต่างๆเนี่ยแกไม่ได้ make ขึ้นมาเพื่อที่จะหารายได้นะแต่ว่าแกขายความเป็นตัวเองอะในเมื่อแบบ ในเมื่ออยากเป็นคาวบอยเป็นคาวบอยก็สามารถที่จะสร้างรายได้ความเป็นคาวบอยของแกได้เนี่ยอุ้มว่า คุณลุงคลาร์กนี่แกตัวจริง いただきますได้กินอาหารแล้วแบบคาวบอยลุงกินไม่ลอยนะ อืม โอ้ยชิ อิ่มเลย โอ้ นี่ดู มีน้องใหม่น้องใหม่นี่เพิ่งมาใหม่เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจมาที่นี่นะ อุ้มว่านะ คอร์ส 15,750 เยนนี่คุ้มมากๆเลย เพราะว่าตั้งแต่แรกเลยที่เข้ามาเขาก็ให้อุ้มเปลี่ยนชุด นี่เป็นแบบสไตล์คาวบอยมีหมวกให้ใส่ เสร็จแล้วเขาก็สอนวิธีการขึ้นม้าวิธีการจับว่าใช้ยังไง เสร็จแล้วก็มาที่สนามเล็กอันนี้ก่อน เพื่อมาลองว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาสัมผัสกับม้ามาทำความรู้จักคุ้นเคยกันกับม้าก่อนแล้วค่อยออกสนามจริงอีก 90 นาทีโอ้โหแล้วก็กลับมา กินข้าวสไตล์คาวบอย อุ้มว่าโปรแกรมนี้ผ่านเลยนะสำหรับอุ้มถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชอบเนี่ยสามารถตามอุ้มมาได้แบบนี้เลยนะ โอ้ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวอุ้มกลับเข้าเมืองไปก่อนดีกว่า เพราะว่าใน ASAHIKAWA ยังมีกิจกรรมน่าสนใจอีก ไปดีกว่า ว้าว It's yours นี่คุณลุงเขาให้รูปลุงเขานี่เป็นที่ระลึก สวยมากจริงสุดคุยโอ้ your size for me. Oh, size. Oh, Clark. Very good. ว้าว รถแท็กซี่มาแล้วありがとうございました。またよろしくお願いします。はい、nice to meet you. บ๊ายบายまたよろしくお願いします。はい。ありがとうございます。はい。ไปถามที่โรงแรมมาแล้ว เขาบอกว่า แถวตรงบล็อกหนึ่งตรงที่เราจะไปช้อปปิ้งอ่ะเขาบอกว่ามีร้านเค้กอร่อย อุ้มก็เลยว่าจะลองไปดูดิว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ตอนบ่ายๆอย่างนี้นะ หาของหวานกินนะ happy ที่สุด ถ้าอุ้มข้ามถนนอันนี้มาก็จะถึงบล็อก1ซอย9แต่ว่าร้านเค้กที่อุ้มจะไปอยู่บล็อก1ซอย7เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปอีก2บล็อก ถึงแล้วบล็อก1ซอย7นี่ร้านเค้กอยู่ในตึกกระจกกระจกนี่แหละเพื่อนๆ อยู่ชั้นใต้ดิน ร้านน่ารักดีนะเนี่ย โหดูเขามีแบบจบจากนี่มาไกลเลยนะกระดองเบอร์เดี๋ยวลองชิมดูดีว่า รสชาติจะใช้ได้หรือเปล่า แต่อุ้มว่าดูจากหน้าตาแล้วเนี่ย ร้านนี้มาจิบชายามบ่ายก็ได้อารมณ์ไม่น้อย สั่งเลยดีกว่า อันนี้ตัวแดงๆเนี่ย850 เยนเขาบอกว่าอันนี้กำลังได้รับความนิยมมากเป็นพายส้ม อันนี้ recommend ว่าออกมาใหม่ โอ้ อันนี้ number one เลย อันนี้เป็นเค้กแบบสตรอเบอรี่ข้างในมีสตรอเบอรี่ผสมอยู่ด้วย เอาอันนี้แล้วกันこれは1個ください。オレンジ1個ください。อันนี้ด้วย บลูเบอร์รี่ これ เอาอันไหนอีกดี เอา number one ดีกว่าอิจิบังเนาะ ให้ พอละเบาๆสำหรับมื้อบ่าย3ชิ้นก็คงพอ ที่ ASAHIKAWA นะคะเขาก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเมืองเล็กที่ไม่มีอะไรเลยนะเขามีแหล่งช้อปปิ้งของเขาด้วยเหมือนกัน อย่างที่อุ้มยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือย่านชื่อว่าไคโมโนโคเองเป็นแหล่งช้อปปิ้งมีตั้งแต่บล็อก1นะที่อุ้มยืนอยู่ตรงนี้นะยาวไปจนถึงบล็อก8ตรงนู้นแน่ ไม่ธรรมดานะเมืองนี้พรุ่งนี้อุ้มจะเดินทางไปที่เมืองฟูรานโนแล้วก็โอ้โหมีกิจกรรมทำเยอะแยะเลยเดี๋ยวอุ้มขาดของบางอย่างพวกหมวกอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มี prop ต่างๆที่จะไปถ่ายรูปเก๋ๆสำหรับวันพรุ่งนี้เลยเดี๋ยวอุ้มลองมาหาเดินดูที่นี่ดีกว่าว่า เขามีอะไรให้ซื้อบ้าง เริ่มจากห้างเซบุก่อนเลยดีกว่าห้างใหญ่ๆ จะได้เดินง่ายๆ อ๋อ มีมูจิด้วย ก็มาถ่ายรายการใช่ไหมมันก็ต้องมีแบบพ็อปเยอะหน่อยอะมันก็ต้องมีแบบทั้งแว่นใหม่หมวกใหม่ ไหนลองดูก่อนสิแล้วนี่ก็ไม่รู้ว่านาฬิกากับรองเท้ากระเป๋าที่มีเนี่ยมันจะเข้ากันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ต้องซื้อทุกอย่างเลยอ่ะ โยมาก What's up man? เอออันนี้ค่อยพอดีหน่อยนะ เอาสีไหนดีอ่ะ โอ้มากัน4คนนี่เถียงหมวกใบเดียวครึ่งชั่วโมงแล้วมีอยู่หัวเดียวเนี่ย สีเนี้ยเลือกเอง ได้แล้วพร็อพสำหรับวันพรุ่งนี้ โอ้จริงๆแล้วที่ASAHIKAWAเขาก็มีของให้ซื้อเยอะเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆอุ้มอยากได้อีกเยอะแยะเลยแต่ว่าไม่ไหวแล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีแรงก็เดินไปเลยตั้งแต่บล็อก1ยันบล็อก8นู่นสุดนู่นนะ สองข้างทางเป็นแหล่งช้อปปิ้งหมดเลย เยอะมากเดินได้เลยแต่เย็นนี้เนี่ยพอดีเขามีงานมัตสึริพอดีเลยมันก็จะเป็นแบบลักษณะคล้ายๆงานวัดญี่ปุ่นถ้าไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวไปพร้อมกันเลย